เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง LongDo Channel นะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Left โฟร์ Dead สอง เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ <coughs> หลังจากที่เราชนะ ชนะไอ้บัตรฮาเวดไป เดี๋ยวเน็ตไหวปะเนี่ย <laughs> โอเค หลังจากที่เราชนะบัตรฮาเวดไปเราก็มาเล่นไอ้นี่ ด่านแรกของ ของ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 ภาคสอง ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกด่านแรกได้ไหม แต่ว่าผมรู้สึกว่าเนี้ยคือด่านแรกนี่ มันอยู่บนสุดเนี่ย <laughs> แล้วผมเล่นไปประมาณ เอ้ย เสียงจีเข้า <laughs> ผมเล่นไปประมาณเกือบชั่วโมงอะ ไม่ผ่านนะ <laughs> มันผมเจอคนไทยแต่ว่าเขา <laughs> เขาเขาใช้คำว่าอะไรดี เขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเออโอเค ตัวละครเราก็จะเล่นเป็นนิก นี่ไง เอดาวองเรามาแล้ว พอโหลดมา โหลดมาตั้งแต่อันนู้น แต่ว่าไปเล่นภาคนึง ก็เลยไม่มี สุดยอดจริงๆ โอเค ไปลุยเลย อันด่านด่านนี้ผมจะบอกความยากอย่างแรกคือ ไอ้ตรงไฟไหม้ตรงเนี้ย หาทางโคตรยากนะ <laughs> คือผมเคยหลงอะ <coughs> แต่ว่าตอนล่าสุดเล่นไอ้ที่ผมบอกอะ ไม่หลงนะ แถมเหมือนจะง่ายด้วย ไม่โลกไง <laughs> ขอแค่คุณไม่โลก อันนี้คือถือว่าเรียกไปชิคกันหมดเลยนะ แก๊งนี้ ภาคที่แล้วนี่มีแต่ปืน เสียงดัง เมื่อกี้ที่เงียบไม่ใช่เพราะอะไร มันจะได้เบาเสียงตรงนั้นออก เพราะผมก็ลืมไปว่าเสียงมันดัง ไม่มีปืนให้หรอ เอ้า ผมคิดว่ามันไม่มีปืนมาตลอด โอเค ถือว่าได้อยู่ นี่มีแม็กนัมให้อย่างน้อยก็ดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมากระบอดเราก็ต้องใจเย็นหน่อย เข้าไปเนี่ย หลังเข้าไปเนี่ย เฮ้ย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 เกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What? <laughs> นี่เรามาเล่นตรงหน้าต่างน่าจะง่ายกว่า นี่ยิงขา อุ๊ย ถามจริง อุ้ยมีคนมา เจริญ เฮ้ย <laughs> โดนไปทีนึง ใจเย็นนะพี่ใจเย็น อ้าวไปตบ <laughs> บอกให้ใจเย็นไง มีไหมมีอะไรไหม ไม่มีเนาะ โอ้ ช้างดาวแล้ววะ เฮ้ยจะบอกนะว่ามอสมันเปลี่ยนคำเรียกไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะตัวละคร อย่างสโมเกอร์ไอเอด้าก็จะเรียกอย่างอื่นอย่างเงี้ยหรอ ถามจริง แล้วช้างดาวมัน ใช่เหรอ อุ้ยโดนมันอ่ะ อุ้ยนี่ไปอ่ะ เอาเวอร์ มาข้ามหัวเลย ไหน เอานี่ไง เอ้า เฉย เฮ้ยเดี๋ยวผมติดนี่ผมกลัวตกนี่ ได้อะไรคือข้างหลังนี่คืออะไร รักเพื่อนเนี่ยอุ้ย ไม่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  แล้วมันไม่ยิงนะบอทอ่ะ ใช่โอเคโอ้โหอ๋อคนจีนเหรอเพิ่งเห็น เพิ่งตอบไอ้เพิ่งตอบอะไรวะ เพิ่งเห็น เออ เราพูดถูกแต่แรกเลย แทง เฮ้ยแต่พี่จีนพี่จีนไม่มีโปรเหรอพี่ <laughs> อันอันนี้อันนี้ถ้าสมมติเราเล่นอยู่แล้วมีคนเปิดโปรเราเรานำนะเพราะว่าเราเอาทุกวิถีทางไง <laughs> โคตรโกง อุ้ย อ๋อ อันนี้คนใหม่นี่หว่าคนละคน ขอไฮแล้วเราก็เพิ่งตอบนะ อุ้ยแล้วผมปิงเดี๋ยวเดี๋ยวผมหัวห้องไม่ใช่เหรอ ตายเนี่ย เฮ้ยเราครบสี่อ่ะนี่ อะไรอะ เอาไม่กดเหรอหรือมันมันต้องกดปะเนี่ย
Sticking around long.
ทำไมมันไม่ไปอ่ะแล้วมันขึ้นสีนี้ทำไมเนี่ยมันกดไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยเฮ้ยแย่แล้วเหลืองจริง โห เอ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันเซิร์ฟเริ่มมาเริ่มเซิร์ฟประเทศโลกอะไรของมันเนี่ย อันนี้เปล่าเฮ้ย ข้างใน
You are shooting me.
โหคนไฟลุก อย่า เฮือ ไม่ใช่ <laughs> โอ้ย โอ้ย นี่พลาดจริง แต่ไหวอยู่ ทางที่ดีคือทางตรงนะ เฮ้ยมัน มันปิงไปพี่ ถ้าพี่จะปิงขนาดนี้แล้วก็ ทางไหนอะ ไม่ทางแล้วเหรอ
Better than that you kill me.
เอ้ย มาแล้วมาแล้ว นำเลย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 อันนี้นำเลยอันนี้นำเลย โหแล้วฝุ่นควันฝุ่นฟัน <laughs> ขอยาแล้วกัน โอ้ย
Go as fast as I can. This bitch.
ก็จะมันมีไฟอะดิ ยิงไหมไม่ยิง มันไม่ยิงก็ได้ แล้วผมแดงเถือกอยู่คนเดียว แต่เพื่อนเราเขียวสองไม่น่าใช้กระเป๋ามาสองนั้นหรอก ปิงผมลงหรือยังประเด็นอะ ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผีก็ บิงกันไอ้วาร์ปกันเต็มหมด อันนี้รูปอะไรอ่ะเหมือนไอ้นี่เลยปะเออตัวละครจากหนังจีน ตัวเลือกผมเยอะมาก แล้วปิงจริงเนี่ย อุ้ยตอนนี้คนอื่นไปปิงแทนละ <laughs> ไอเกมไอเกมเวนเลือกจากอะไรเนี่ย เอ้ยคุ้มข้างเห รอ
That worked.
มันแบบไม่ไหวแล้วเว้ยปิงเยอะเกิน เฮ้ยเดี๋ยว มันกี่คนเนี่ย จะลั่นหัวกันเองกัน
We're heading the right way to the mall.
นี่คือคอมโบเรียกผีจากไฟเหรอ นี่เป็นไงยุทธการตั้งชื่อ อย่างกับของบง
Those things hunters.
ขอโชว์มั่งขอโชว์มั่ง
Throwing a pipe bomb.
ไม่ชอบไม่ชอบผีวิ่งเข้าหลังมันขนลุก เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ หลังหลังไม่เฟนหลัง เฮ้ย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 เอามาตาคันซีนหรืออะไร เฮ้ยเราอยากเก็บไฟไปอะ เก็บไฟไว้ให้แทงคนเดียวอะ
Mall must be close.
เราไม่มีใครมีระเบิดเอ้ยเรามีระเบิดไฟนี่หว่า เดี๋ยวพูดปุ๊บก็เอาเลยเหรอ
Just
เอ้าแล้วเทคนิคไง แต่ไม่ติดไง ไม่ติดสูตร <laughs> Too early เร็วไปเหรอ
Everybody grab a weapon.
เฮ้ยนั่นมาฮิวได้ไหม เฮ้ย
Pipe bomb all the way.
ไอ้จีนไม่ใช่จีนนะไม่ต้องมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพี่ใจเย็น ใจเย็นจะทางได้ไหม โอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่ได้มีตาหลังอะเนี่ย เฮ้ย ใช่เหรอ เดี๋ยวมามูนวอล์กบนหัว
They call them chargers.
ขโมยยาว่ะ
I'm not lying, this hurts. Hold still. I've done this before.
เฮ้ยเอาไป โอเค ดีละดีละเปลืองเปลืองเหมือนกันเฮ้ยมันไม่
Pistol.
<laughs> นี่แม็กนัมให้ได้เหรอ ปืนดีๆโอ้โหเอ้ยน้องก็มีนี่วะเฮ้ยอันนู้นดิอันนู้นดิมันจะซัดเพื่อนหรือไงเนี่ย เฮ้ยมันจะให้ผมยัดเพื่อนให้ได้เลยนะ อุ้ยอะไรอ่ะ นี่เราอายุเยอะขนาดนี้เหรอ เล่นถุงขยะเป็นผีไปละ โอ้โห
Reloading.
เฮ้ยเดี๋ยว มันไม่เห็นอะ
No time for this now. We have to keep moving.
เพื่อนมัน ยัดยาไปด้วยว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เราจะไปหิว
I owe you one. Ain't this a bitch? Hill's here.
ส่งยากันแหละ กฎหมายนะ ผมเอาขวานดีกว่าอะไรก็ไม่รู้ถึงจะปิงแต่ก็ยังอยากเล่นขวานว่ะ มีไหมมีอะไรอะ
Adrenaline shot here.
ระเบิด นี่
This is not how it's gonna end.
แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงไม่ใช่แทงเหรอ อ๋อ เอ้า เผาในเผา เฮ้ยพี่พี่พี่ ใครยิงก็ยิง
No idea, but I think it's friendly.
So that's a tank, huh? Jesus, that thing is huge.
เชียร์แล้วนี่
Reloading! We good, yo. We good.
อืมมันโผล่ขวามาอีกอะเฮ้ย
Down. Now we're
เฮ้ย <laughs> ใช่ปะเนี่ย อ๋อ ตกใจตกใจอันนี้
First aid. Hold up, gonna heal.
หรือว่าเป็นที่จีนเขาเลยนี่วะเอาปิงแบบว่าปิงของประเทศจีนอะ ไม่ได้ดูราคา คือกลัวเลือกไม่ถูกหรอว่าเราควรเอาปืนอะไรอะ อ๋อ อุ้ยแสดงว่าไอ้ด่านนี้ เวฟผีนี่หนักสองอันเลยปะเนี่ย ว่าแต่เมื่อกี้นี่เหมือน มีระเบิดหรือเปล่าแล้วเราไม่ได้เก็บปะเนี่ย <laughs> มี part หนึ่ง ในด่านสามปะหรือด่านไหนอะ น่าน่าจะด่านสองปะไอ้ด่านเรือ ที่ ที่ผมไม่ได้เก็บยามาแล้วผมแล้วผมบอกเพื่อนเก็บยา แต่ยาเพื่อนเต็มอะ ไอ้กระเป๋าอะกระเป๋าฮิวอะ เฮ้ยแต่เราต้องกดไอ้นี่ไม่ใช่หรอ เออ เนี่ย อ๋อ มีอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องวิ่งไหมเหรอ ต้องจูไปนู่นปะ วิ่ง โอ้เพื่อนยิงกันแบบว่าสนุกสนานเลยอะ
Headshot.
เฮ้ยเราลงเราลงแล้วเราลงอยู่เราลงอยู่ <laughs> เช็ค ซีนน้อยนะ เฮ้ย เฮ้ยดิโอเดี๋ยว <laughs> มันเอาอีกแล้ว อ้าวขอโทษ ผมช็อกอยู่ไง เดินวนกลับมาที่เดิมไม่ผีตบ
Don't shoot that car.
มีไหม
That's right.
อะไร เฮ้ยแต่มันมียาให้ระหว่างทางก็โอเคอยู่นะ
Quit screwing around. Get inside.
หัวลิ้มลิ้มมา
Well, we made it.
easy
Let's hope there's still somebody here.
แล้วเพิ่งกดกระเป๋าไวมาก สองร้อยสิบสองเลยนะ มันจะแพ้ยังไง แล้วผมปาไฟซ้ำมันไม่นำไฟผมจริง แต่ผมก็ <laughs> ปาทำไม วิชห้าร้อยแถมไม่ตายด้วย มันเลือดพันประมาณพันนิดๆอะใช่ไหม ผมเห็นมีพันเท่าไหร่ พันเศษๆอะไม่ถึงพันร้อยอะ ขอขอขอ เออ ให้แบบว่าเราแบบมันของจริงไง
God, I hate malls.
นี่ซามูไรแมน เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันมองไม่เห็น เดี๋ยว ตายอะ จริงปะเนี่ย ชั้นบน ตรงบันได
All right, now I'm back.
เอ้าแล้วระเบิดฟุยอะเฮ้ยเรามีนี่หว่า เราจะรู้ได้ไงวะ
Grabbing a shot.
ไอ้นี่มันผมเก็บได้นี่ ผมเก็บได้แต่ว่าไม่มีผมเก็บละ
Up this escalator.
ไหนวะ เฮ้ย โอ้โห เลยแต่ทื่ออะแป๊บนึง ทีละอย่าง
Lighten it up.
เผาแม่ง ลงมา เราเข้าเราเข้าประตูแดงแล้วเราก็ปิดประตูได้ไม่ใช่หรอใช่ปะแทงเข้าไม่ได้เลย
Shoot the tank!
โอ้ย <laughs> ขยันสร้างซีนจริงๆไอ้พวกตัวน้อยๆน่ะ มันมียานี่ เฮ้ยแล้วผมบิงผมบิงมาอีกแล้ว
Go.
ไหนวะ ไม่ใช่เพื่อนซดยาจะมาเก็บยาหรอไม่มีทางซะหรอก แล้วผมเอาให้ไงแทงตัวเนี้ยเอาระเบิดไฟไง โอ้ยโอ้โหพี่เดี๋ยว สักทาง
Reloading. Let's go through here.
ยังสู้กับปิงด้วยหรอ ก่อนนี้ก็มีด่านหนึ่งที่ปิงแล้วก็ไม่ได้เอาลง มันปิงแบบอันนั้นคือปิงหนัก หนักกว่านี้เอ้า มันวิ่งตายไปแล้ว ใช่ไหม ใช่ก็แย่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปืนก๊อกปะเนี่ย โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยผมเล่นเกมอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้มันที่เดิมมั้ยเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ตายแล้วนะ ตัวไหนก่อน ตัวไหนก่อน โอ้ยผีมาผีมา ไหนวะ
You keep it tight.
โอ้แล้วหนทางยาวไกลนี่ด่านนี้นี่ เฮ้ย ประเด็นคือผมหัวห้องนี้ หรือเป็นที่ Wi-Fi ผม สายแลนต้องเข้านะ สักแคทแคทแคทร้อยอ่ะน่าจะได้อยู่ เออ ลองเหมือนคนเล่นเลย
Yeah, a little pick me up.
คืออันนี้มัน Expert ที่ยิ่งกว่า Expert นะ
Through this door.
เฮ้ย เอาอีกแก
Adrenaline shot
ผมกับน้องนี่ทะเลาะกันบ่อยอยู่นะ เจอกันอีกอะ อันนั้นก็เหยียบหัวไปทีนึง แล้วไม่รู้อันนั้นมันคือบอสไอ้มอสหรืออะไรที่มันแบบวิชเดินกันแบบเป็นร้อยเป็นสิบตัวผม <laughs> มากกว่าสิบแน่นอน
Hold on, y'all. I gotta heal.
เอ๊ะทำอะไร
Good now.
เอ๊ะอะไรเขียวไม่ใช่เหรอเอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเงี้ย ผมมีพยานนะ เกมโกงผมอะ
God damn it, I can't believe this. Gonna heal.
เชื่อมั่น รีเฟกเราทำได้ เพราะแต่นี่คืออะไร
Okay.
ชิบหายละ หนึ่งหนึ่ง hunter เหรอ แต่เย็นพี่ผมปิงอะ จำล่มจำล่ม อาวุธอาวุธอาวุธตอนนี้ไม่ต้อง มีแล้ว แต่กระสุนเหลือสี่แปดนัด สบาย มานะจู้
Taken care of.
เหมือนเด็กหลงอะไม่ โอ้โหเหลือไกลเลยนี่หว่าใช่ไหมเหลือใกล้ละ นี่เรามีของโกงอยู่ นี่เจอบันไดมาบันไดเลื่อนมากี่รอบแล้ว ใช่ไหมนะไอ้นั่นมันเดินทรงใช่เลยเนี่ย ไม่ใช่นะ เอาเลย
Reloaded.
ถ้าเพื่อนมีอะไรแดงหมดเลย
There's nothing here.
วิ่งตัดกระสุน เฮ้ย ทำไมตัวผมมันอยู่นี่อีกอะ <laughs> ทะเลาะกันเน็ต
Smokers around.
Smoker round
Up this escalator.
เฮ้ยเดี๋ยวตาลายคืออะไรเนี่ย น่าจะมืดอะ เราอยู่ไหนละเฮ้ยเราเราจะจบแล้วนี่ รู้สึกว่าอย่างตึงอะ เทคเดียวผ่านนะ หรือมันง่ายวะ
Healing.
ไม่น่าใช่นะ
We're gonna have to save ourselves, people.
เฮ้ย ไม่ได้เก็บยา คือถ้าสมมติเด็ดผมดีนะผมไม่โหลหรอกพูดแค่นี้ นี่ขนาดโดนระเบิดไฟนะยังมีคนทำเด็ดมากกว่าเรา ไม่แต่นี้คือแบ่งกันดีหมดเลยนะ เอาด้วยประชิดเล่นอยู่คนเดียวนี่เดี๋ยวผมเอามั่ง อย่าเลย ครับยืนให้ผีตบฟรีอะ เฮ้ยด่านสุดท้ายแล้วนี่
Hey, man, we should keep going.
อืมกระแทกกระทันกระท้องกระทุ้ง ตามไปแล้ว
This is...
โอ้โหรถนี้ที่รัก แต่มันมีวิธีแบบเอาถังน้ำมันมาไว้รออยู่แล้วนี่ใช่ไหม แบบไปไล่เก็บมาแล้วก็ <laughs> เติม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 
Looks like we're gonna have to save ourselves.
ผมกดลิฟต์เว้ยผมเป็นคนกดลิฟต์เว้ย มียาไหมข้างล่างมันจะไม่มีนะ
Now remember, they don't fill up these tanks at car shows, so we're gonna have to find some gas. As soon as these doors open, get ready and run.
ใจจริงก็อยากจะชวนตีนี่ต่อนะเพราะรู้สึกว่าทุกคนนี่สามารถอันนี้เราได้ แต่ใจหนึ่งก็คือถ้าเล่นอันนี้ต่อแล้วผมจะปิงไหม
Let's get some gas.
<laughs> ออกทางไหนอ่าเห็นแวว
I got it.
ไปซะ ดูดิ ฮันเตอร์หนึ่งหนึ่งไม่มีทางได้กินคนคนนี้ ว่าแต่มีไม่มีระเบิดให้จริงหรอ เฮ้ยแล้วพวกยัดได้หรอ เฮ้ย
They're coming!
<laughs> เย็น โอ้โหแล้วบันไดนี้ใช่เลย ดิโอแน่นอน ตีกวาดเฮ้ยเกิน เอาเพื่อนเก็บไปหมดแล้วนี่ใช่ไหมชั้นสอง มีฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นได้อยู่ มันทะลุหากันได้ปะเนี่ย
You hear that, Boomer?
นี่ไงโอ้โหเรียกว่าต้องสร้างเส้นทางใหม่ๆว่ะ เหลือกี่ฐานอะเฮ้ย <laughs> โดดลงไปเลย เออ อืม เออ ยังไง ยังไง เฮ้ย นี่หนึ่งที นี่ ตรงติงหรอ เฮ้ย นึกว่าเพื่อน เฮ้ย เรียกว่าแฝงกายแบบนินจา ใช่ปะเนี่ยไอ้นั่นอะ เฮ้ย เดี๋ยวสะบัดแล้วนี่ เฮ้ย คือ ฉันเหนื่อยมากนะ มันไปงอกลิ้นอีกอะ
Could use some help here.
อุ้ยเชี่ยนึกว่าลั่นหัวเพื่อน
One more can do it. Healing.
มันยังไม่ตายนี่
Get the car, we're ready.
เฮ้ย โอ้โห
Don't even think of leaving me here.
ตายซะเถอะ <laughs> ไอ้หนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อโอเคผ่านแล้ว โอเค โอเค ไปไปไป